มาฝึกนกเอียงพูดพ่อจ๋า ep 5้ากันครับพ่อจ๋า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  พ่อจ๋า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  พ่อจ๋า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  พ่อจ <cji S 1> <depression, tragedy, S 2> ๋าพ <arn> ่อจ๋าพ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 ่อจ๋า พ่อจ๋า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 พ่อจ <plusieurs> ๋าพ่อจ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 ๋า พ่อจ๋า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 พ่อจ๋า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 ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ด้วยนะครับ